ม่งจะกลายเป็นผลัดกันเกาหลังเกาตีนเกาหน้าเกาตูดอะไรอยู่เนี่ยนะมึงไม่ต้องกลัวหรอก ทีนี้ไปดูอีเรื่องแก๊งไอติมเนี่ยหลายคนก็มีที่เคยถามอะว่าเฮ้ย ไอเด็กผู้ชายคนหนึ่งตัวเตี้ยๆหน้าแป้นๆขาวๆเดินตามอุ๊งอิ๊งตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กอะไรประมาณนี้ใครวะ เราก็บอกไปตั้งหลายที่เขาชื่อคณาพจน์โจมฤทธิ์เขาเป็นเด็กรัฐศาสตร์รุ่นเดียวกับแพทองธารนะครับเขาก็เรียนที่รัฐศาสตร์จุฬารุ่นเดียวกันแหละก็เป็นเพื่อนรักเพื่อนเลิฟอะไรกันมากก็ไม่ผิดอ่ะเขาก็มีสิทธิ์จะรักแต่ว่าข่าวมันหลุดออกมาจริงๆอ่ะก่อนที่ ซี เอส ไอ ใช่ป่าวะ ซี เอส ไอ ใช่ ซี เอส ไอ แอล เอ อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อใช่ไหมครับ
ที่มันจะมาพูดอ่ะจริงๆมึงไม่ต้อง ซี เอส ไอ หรอกพวกคนไทยอ่ะนักข่าวก็ดูมาตั้งนานแล้วมึง กูนินทาให้ฟังก็ได้ คืออีเด็กรัฐศาสตร์เนี่ย คือผมก็มาจากรัฐศาสตร์จุฬาเนี่ยผมก็พูดอีเด็กรัฐศาสตร์ก็เมาอีเนี่ยเมาอีคณาพจน์โจมฤทธิ์อะไรเนี่ยหลายเรื่องนะหลายหลายเมาส์ต่างๆนะฮะเมาส์ต่างๆนานานะครับทีนี้ประเด็นคือ เอ่อทุกคนก็เริ่มรู้ว่าเอ๊ะ ตอนที่เศรษฐามาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย แพทองธารก็ส่งคณาพจน์เนี่ยไปอยู่ทำเนียบ แต่ไม่มีตำแหน่งอะไรก็ไปเดินตามไปตามมาเหมือนกับไปเป็นแบบ เอ่อผู้ควบคุมดูแลเศรษฐาอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้อันนี้เขาคำเมาส์เขานะครับคำเมาส์เขาก็ไปดูแล้วก็จนวันหนึ่ง แพทองธารขึ้นไปเป็นนายกรัฐมนตรีอันนี้ก็จะเดินใกล้ชิดสนิทสนม ขึ้นเขาลงห้วยไปไหนไปไหนไปต่างประเทศไปศาลเสริญกูไปหมดอะนะครับก็จะเห็นเอ่ออาเฮียคนเนี้ยนะครับมีคนบอกว่า เขาเป็น อยากเป็นแฟนอุ๊งอิ๊งบอกผมไม่ไม่ทราบผมไม่รู้แต่ว่ามีคนมาเมาส์ว่าทำนองว่าเขาเป็นคนหาสามีให้แพทองธารอะไรประมาณนี้นะครับ
เมานะเรื่องเมานะ
คือ แต่ก็มีคนบอกว่าอันนี้ไม่ผิดเรื่องหาสามีให้อะนะครับก็ช่างเขาเถอะนะเขาจะหาอะไรก็เรื่องของแม่เขาไม่เกี่ยวกับกูนะฮะแต่ประเด็นคือที่ทุกคนมองอยู่ก็คืออีเนี่ย เฮ้ย มันอยู่ใกล้ชิดกับคือจริงๆผมมีเรื่องเมาส์ซึ่งมาจากหน่วยราชการด้วยซ้ำไปแต่ว่าอย่าเพิ่งไปพูดถึงหน่วยราชการเยอะเอ่อเดี๋ยวอีพวกนั้นจะเดือดร้อนเพราะว่ามันก็มาเล่าผมฟังเนี่ยเรื่องอย่างเช่น เอ่อ มาพูดไปก็รู้เลยอะ อย่างเช่น
อย่าพูด
อย่างเช่น อ่ะอย่าพูดเลยเดี๋ยวแม่งเดือดร้อนเดี๋ยวไอ้นี่เดือดร้อนโอเคคือคือเขาก็มองว่า
อืมอย่าพูดเลยเดี๋ยวมันเดือดร้อน
ไอ้กลุ่มเนี้ยมันต้องหากินกับคำว่าหากินคือหมายถึงว่ามีส่วนได้ส่วนเสียกับงบประมาณของรัฐบาลแน่ๆนะครับเขาก็เลยมองว่าอีเนี่ยมันเป็นกลุ่มเพื่อนสนิท นะเพื่อนสนิทศิษย์ส่ายหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ เอ่อเป็นคนใกล้ชิดซึ่งแน่นอนเราเห็นคณาพจน์เนี่ยเดินติด อุ๊งอิ๊งตลอดเวลาเดินอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็คนเหล่านี้ไปเช็คดูแล้วเนี่ย โคตรเหง้าเหล่าตระกูลพ่อแม่และตัวเองเนี่ยก็ทำธุรกิจนะครับแล้วที่สำคัญคือพอเช็ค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 เนี่ย หลายคนในเนี้ยนะครับจริงๆมันจะมีกลุ่มนึงที่ผมเคยพูดอ่ะชื่อไมเคิลนะไมเคิลเป็นคนไทยนะชื่อเป็นฝรั่งนะครับ เอ้ย นะครับ ไมเคิล เอ้ย ใครวะ อ่า เอิง คนนี้เขาชื่อเอิง คณาพจน์เนี่ย แล้วใครอีกอะ เอ่อ มีการพูดถึงผัวนายกด้วยนะครับ ว่าทำธุรกิจอะไรหรือเปล่า ทีนี้เขาบอกว่าคนเหล่านี้ไปเช็คดูบางอันเนี่ย มันมีคู่สัญญา อันนี้กูพูดถึงข่าวแล้วนะ อันนี้กูไม่ได้พูดถึงแหล่งข่าวแล้วนะ อันนี้ เอ่อ แหล่งข่าวไม่ต้องมาด่าผมนะ ด่าผมไม่ได้นะ กูด่ามึงกลับนะ คือผมเอามาจากกรุงเทพธุรกิจนะครับ เขาบอกอย่างงี้ ผมใช้คำเขานะครับ เพราะฉะนั้นแหล่งข่าวมาด่าผมไม่ได้ ผมไม่ได้ไปพูดถึงคุณนะครับ และแหล่งข่าวผมไม่ได้ ไม่ได้คนที่ผมกำลังพูดนะครับ มันมีหลาย หลายพื้นที่ สมาชิกในกลุ่มเป็นคู่สัญญากับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ในช่วงรัฐบาลเพื่อไทยหลายโครงการ มูลค่าที่ได้ไปก็เหนาะๆ แค่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านเท่านั้นเองนะครับ เท่านั้นเอง อันนี้เหนาะๆนะครับ เขาก็พูดต่อครับ อันนี้ผมพูดจากหนังสือพิมพ์เลยนะครับ ด่าฟ้องกูไม่ได้นะ แหล่งข่าวด่าผมไม่ได้นะ เอิง คณาพจน์โจมฤทธิ์ เพื่อนสนิทของแพทองธารถูกระบุว่าเป็นแกนกลางของเครือข่าย และดำรงตำแหน่งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นหน่วยงานที่จัดจ้างบริษัทในกลุ่มที่ถูกระบุว่าเป็นคู่สัญญากับททท.อ่า มึง ตอนนี้ททท.ตูดร้อนแล้วมึง นะครับ ตูดร้อนแล้ว อย่างไรก็ดี ณ ปัจจุบันยังไม่มีการเข้าไปตรวจสอบอย่างเป็นจริงเป็นจัง หรือยังไม่มีการตั้งข้อกล่าวหากับบุคคลข้างต้น ในเชิง ในเชิง ในเชิงคดีนะ แต่ว่าในเชิงเมาส์ ในเชิงตั้งข้อสงสัยเนี่ย เขาตั้งมาตั้งนานแล้ว เพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าคณาพจน์และกลุ่มเพื่อนเนี่ย เมื่อยังไม่มีเรื่องคดีเข้าไปก็ยังถือว่า อ่า ก็ยังถือว่าเป็นแค่ผู้ถูกจับตามองนะครับ ถามว่าจับตามองได้ไหม ได้ ทำไมกูจะจับตามองมึงไม่ได้ ก็มึงทำตัวแบบ ออกจะแบบฉายแสงซะขนาดนั้นนะ ไม่ใช่นามสกุลฉายแสงนะ แต่มึงฉายแสงเยอะขนาดนั้นเนี่ย ก็โอเค ผมย้ำ